ผู้สาวจังหวัดใดเด็ด งัดมาสู้ผู้บ่าวร้อยเอ็ดกันนะ
ผู้บ่าวร้อยเอ็ดมีแต่ผู้หล่อหล่ออยากมีสาวเคลียร์คลอสิได้บ่นอชาตินี้ ไม่ต้องสะสวยให้เหมือนดาราเกาหลี ให้มีรักแท้พื้นฐานแค่จิตใจดี ผู้บ่าวร้อยเอ็ดแถวนี้ ยินดีต้อนรับ
ถ้าเราโตขึ้นอาจจะมีเพื่อนน้อยลง แต่ที่เหลืออยู่คือเพื่อนแท้นั่นเองนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูโอเล่ในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ครูโอก็จะพาหานะครับ หรมนะครับ โดยวิธีหารนะครับ ซึ่งจะมีวิธีการหาคำตอบยังไงนะครับ เราไปเรียนรู้กันเลยนะครับ ครับต่อไปมารู้จักนะครับการหาตัวหารร่วมมาก โดยวิธีการหารนะครับ หรือเราเรียกว่าการหารหรมนะครับ คุณครูก็จะมีวิธีการหารแบบสั้นๆนะครับ ดังนี้นะครับ1นะครับก็คือนำจำนวนทั้งหมดที่ต้องการหาหรมนะครับ มาเขียนเรียงกัน 2 ก็คือหาจำนวนเฉพาะนะครับที่สามารถหารจำนวนทั้งหมดได้ลงตัวนะครับ ซึ่งจะหารไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่มีตัวใดหารลงตัวนะครับ 3. นำตัวหารทุกตัวนะครับที่อยู่ด้านข้างนะครับ มาคูณกันก็จะได้ค่าของหรมนั่นเองนะครับ ครับต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันนะครับ โจทย์บอกว่า จงหาหรมของ 60 90 และ 150 นะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องนำจำนวนที่โจทย์ให้มานะครับ มาเขียนเรียงกันนะครับ เป็นวิธีหารสั้นนะครับดังตัวอย่างนะครับคุณครูก็จะมีเลข 60 เลข 90 เลข 150 นะครับ จากนั้นให้นักเรียนคิดว่าตัวไหนที่หารเลขจำนวนนี้ลงตัวนะครับคุณครูก็จะได้เลข 5 นะครับ จากนั้นครูก็จะนำ5มาหารจำนวน 3 ตัวนี้นะครับ 5 หาร 60 ก็เหลือ 12 5 หาร 90 ก็เหลือ 18 5 หาร 150 ก็เหลือ 30 นะครับ จากนั้นก็ดูแถวต่อไปนะครับ 12 18 30 ยังสามารถหารต่อได้นะครับคุณครูก็จะนำเลขตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ มาหารต่อคุณครูก็จะได้เลข 2 นะครับคุณครูเอาแม่ 2 มาหารนะคุณครูก็จะได้เลข 12 หาร 12 ก็จะได้ 6 นะครับ ต่อไป 18 หาร 2 ก็จะได้ 9 ต่อไป 30 หาร 2 ก็จะเหลือ 15 นะครับ ซึ่งต่อไปเลข 6 เลข 9 และเลข 15 นะครับ สามารถหารต่อได้ไหม หารต่อได้นะครับ เราก็ต้องหารต่ออีกนะครับ หารต่อก็จะได้ คุณครูก็จะนำแม่ 3 มาหารนะครับ ก็จะมีได้ 3 หาร 6 ก็จะเหลือ 2 9 หาร 3 ก็จะเหลือ 3 15 หาร 3 ก็จะได้ 5 นะครับ 2 3 5 3 ตัวนี้หารต่อได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเลขไม่ใช่เลขเหมือนกันนะครับ ก็คือไม่เป็นเลขคู่เหมือนกัน ไม่เป็นเลขคี่เหมือนกัน สามารถหารไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ้นสุดแล้วนะครับ เราก็นำนะครับเลขที่อยู่ด้านข้างนะครับ ก็คือมีเลข 5 เลข 2 เลข 3 มาคูณกันก็จะได้ 5 คูณ 2 คูณ 3 กลายเป็น 30 หรมของข้อนี้คือตอบ 30 นั่นเองนะครับ ครับต่อไปไปดูตัวอย่างที่ 2 กันนะครับ ตัวอย่างที่ 2 บอกว่า จงหาหรมนะครับของ 126 630 นะครับและ 1008 นะครับ อันดับแรกให้นักเรียนนะครับนำโจทย์เลขที่เขาให้มานะครับ มาเขียนเรียงกันนะครับ เป็นวิธีหารสั้นนะครับ ก็จะมีเลข 126 630 1008 ใช่ไหมครับ จากนั้นนักเรียนนะครับ หาตัวมาหารที่หารเลขพวกนี้ลงตัวนะครับ คุณครูก็จะนำเลข 3 มาหารนะครับ 3 หาร 126 ก็จะกลายเป็น 42 ใช่ไหมครับ ต่อไป 3 หารกับ 630 ก็จะเป็น 210 นะครับ ต่อไป 1008 ไปหาร 3 ก็จะเหลือ 336 นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เลขแถวที่ 2 ดูนะครับ หารต่อได้ไหม หารต่อได้นะครับ นักเรียนก็นำแม่ที่นักเรียนคิดว่าหารลงตัวได้มาหารอีกก็คือคุณครูก็จะนำเลขแม่ 3 นะครับ มาหาร 42 หาร 3 ก็จะเหลือ 14 นะครับ 210 หาร 3 ก็จะเหลือ 70 นะครับ 336 หาร 3 ก็จะเหลือ 112 นะครับ ซึ่ง 14 70 และ 112 ยังหารต่อได้อีกนะครับ คุณครูก็จะนำแม่ 7 มาหารนะครับ 7 เท่าไหร่เป็น 14 ก็คือ 72 ก็ใส่เลข 2 นะครับ 7 เท่าไหร่เป็น 70 ก็คือ 70 คุณครูก็ใส่เลข 10 นะครับ 7 เท่าไหร่เป็น 112 ก็คือ 76 นะครับ เป็น 112 นะครับ หลังจากนั้นคุณครูก็จะดูว่า 2 10 16 หารต่อได้ไหม ถ้าหารต่อได้แล้วหารต่อนะครับ หารต่อได้นะครับ คุณครูก็จะนำแม่ 2 มาหารต่อ ก็จะมี 2 เท่าไหร่เป็น 2 ก็2เป็น 2 2 เป็นได้ 1 นะครับ จากนั้นคุณครูก็จะนำ2ไปหารกับ 10 ก็จะเหลือ 5 นะครับ 2 เท่าไหร่เป็น 16 ก็คือ 2 8 ก็จะได้เลข 1 เลข 5 เลข 8 นะครับ ซึ่ง 158 นั้นหารต่อไม่ได้นะครับเราก็จะหาคำตอบก็คือเอาตัวที่อยู่ด้านหน้านะครับคุณครูจะทำตัวสีแดงๆไว้นะครับ มีเลข 3 เลข 3 เลข 7 เลข 2 นะครับ มาคูณกันก็จะได้3คูณ3คูณ7คูณ2กลายเป็น 126 แสดงว่าหรมของข้อนี้เท่ากับ 126 นั่นเองนะครับ ครับต่อไปไปดูตัวอย่างที่ 3 กันนะครับ โจทย์บอกว่า จงหาหรมนะครับของ 320 400 และ 560 นะครับ อันดับแรกเหมือนครูบอกนะครับนำโจทย์มาเขียนเรียงไว้ก่อนนะครับ 3 ตัวก็จะมี 320 400 560 นะครับ จากนั้นหาตัวมาหารนะครับที่ลงตัวนะครับ คุณครูก็จะนำแม่ 5 มาหารนะครับ อันดับแรก 320 หาร 5 ก็จะเหลือ 64 นะครับ ต่อไป 400 หาร 5 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 80 นะครับ ก็นำ 80 มาเขียนต่อนะครับ ต่อไป 560 นะครับ หาร 5 ก็จะเหลือ 112 นะครับ 64 80 112 หารต่อได้ หารต่อครับ คุณครูก็จะนำแม่ 2 มาหารต่อนะครับ 64 หาร 2 เหลือ 32 80 หาร 2 เหลือ 40 112 หาร 2 เหลือ 56 นะครับ 32 40 56 หารต่อได้อีกครับ หารต่อเลยนะครับ ก็จะนำแม่ 2 มาหารต่อ ก็จะเหลือ 32 หาร 2 เหลือ 16 40 หาร 2 ก็จะเหลือ 20 56 หาร 2 ก็จะเหลือ 28 16 20 28 หารต่อได้ไหมครับ หารต่อได้อีกนะครับ หาต่อเลยนะครับ คุณครูก็จะนำแม่ 2 มาหารต่อก็จะเป็น 16 หาร 2 เหลือ 8 20 หาร 2 เหลือ 10 28 หาร 2 เหลือ 14 80 14 หารต่อได้ไหม หารต่อได้อีกนะครับ หาต่อเลยนะครับ คุณครูก็จะนำแม่ 2 มาหารอีกนะครับ ก็จะกลายเป็น 8 หาร 2 เท่ากับ 4 10 หาร 2 เหลือ 5 14 หาร 2 เหลือ 7 4 5 7 หารต่อได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางตัวเป็นเลขคี่ บางตัวเป็นเลขคู่นะครับ หารตัว 3 ตัวนี้นะครับไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็นำตัวที่อยู่ด้านข้างนะครับ มาคูณกันนะครับ ก็จะมีเลข 5 เลข 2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  นะครับ ครับคำตอบก็จะได้นะครับ5คูณ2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 นะครับเกิดจาก 5 ไปคูณ 2 กลายเป็น 10 10คูณ2กลายเป็น 20 20คูณ2กลายเป็น 40 40คูณ2ก็เป็น 80 นะครับ แสดงว่าหรมข้อนี้ตอบเท่ากับ 80 นั่นเองนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับเข้าใจไหมครับ ถ้ายังไม่เข้าใจมาดูตัวอย่างที่ 4 กันเลยนะครับ เขาบอกว่าจงหาหรมนะครับของ 54 108 216 และ 324 นะครับ ตัวนี้มีอยู่ 4 ตัวนะครับ อันดับแรกให้นักเรียนนะครับ เรียงตัวเลขตามโจทย์นะครับ ก็จะมีเลข 54 108 216 324 นะครับ จากนั้นหาตัวมาหารที่ลงตัวนะครับครูจะนำแม่ 3 มาหารนะครับ ก็คือเกิดจากนะครับ 54 หาร 3 เหลือ 18 108 หาร 3 เหลือ 36 216 หาร 3 เหลือ 72 324 หาร 3 เหลือ 108 นะครับ จากนั้นหารต่อได้ครับ คุณครูก็จะนำแม่ 3 มาหารต่ออีกนะครับ ก็จะเป็นนะครับ 18 หาร 3 เหลือ 6 36 หาร 3 เหลือ 12 72 หาร 3 เหลือ 24 108 หาร 3 ก็จะเหลือ 36 ใช่ไหมครับ ต่อจากนั้นนะครับ 6 12 24 36 หารต่อได้ หารต่ออีกครับผมเอาหารต่อนะครับ ก็คุณครูก็จะนำแม่ 3 นะครับ มาหารต่ออีกนะครับ 6 หาร 3 เหลือ 2 12 หาร 3 เหลือ 4 24 หาร 3 เหลือ 8 36 หาร 3 เหลือ 12 นะครับ 2 4 8 12 ยังหารต่อได้อีกครับ หารต่อเลยครับ คุณครูก็จะนำแม่ 2 มาหารต่อนะครับ 2 หาร 2 เหลือ 1 4 หาร 2 เหลือ 2 8 ไปหารกับ 2 เหลือ 4 นะครับ 12 ไปหารกับ 2 ก็กลายเป็น 6 นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนนะครับ หาต่อได้ไหม 1 2 8 6 หารต่อได้ไหม ไม่ได้นะครับ นักเรียนก็นำนะครับตัวที่อยู่ด้านข้างนะครับ ก็คือด้านหน้านะ ก็คือจะมีตัวสีแดงนะครับครูทำไว้นะครับ มี 3 มี 3 มี 3 มี 2 นะครับ มาคูณกันแล้วหาคำตอบนะครับ3คูณ3คูณ3คูณ2นะครับ เกิดจาก3คูณ3เป็น 9 9คูณ3และ27 27 ไปคูณกับ 2 ก็กลายเป็น 54 เพราะฉะนั้นหรมของข้อนี้ก็คือ 54 นั่นเองนะครับ ครับหลายคนคงเข้าใจแล้วนะครับ อันดับต่อไปนะครับ นักเรียนมาลองทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ให้นักเรียนนะครับ แสดงวิธีการหาหรมนะครับ โดยวิธีหารนะครับ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของเรานะครับ ในหน้า 66 กับหน้า 67 นะครับ 2 หน้าทำทั้งหมดนะครับ ลงในหนังสือเรียนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนนะครับ ส่งคำตอบให้คุณครูทางไลน์นะครับ
ที่บ่กล้าโทรไปย้อนว่าย้านสายมันซ้อนกัน ย้านรถไฟชนกันย้านเจ้าเลิกกันกับเขาย้านคำว่าเจ้ารับสายย้านผู้บ่าวเจ้าสิเครียดเอาโอ้ยบ่เว้าดอ
ครับสำหรับเรื่องการหาหรมโดยวิธีหารนะครับของครูโอเล่ก็มีมาฝากแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในเรื่องของการหาคอรนอนะครับทีนี้นะครับนักเรียนก็จะเข้าใจในเรื่องของคอรนอต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูก็มีมาฝากแค่นี้นะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ